Hi Bye Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันใน Identity ไฟว์ นะทุกคน วันนี้พี่หมีจะพาน้องๆไปลุยกับตัวนักเต้นใน แปดวีสอง นะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ชีวิตดีๆที่ลงตัวเลยทีเดียว
หัวแบนมาก สวนสนุกแสนทานแสงจันทร์
อยู่สไลเดอร์
พี่พี่อยู่พี่อยู่บ้านสองชั้น
มีตัวอะไรนะ
หลินอยู่สถานี
พี่ได้ยินเสียงฮันด้วยอะ
อ่าบ้านสองชั้นเหรอ
วิชา วิชา วิชานินจาหายตัวได้ วิชานารุโตะปิดตา
ไม่เอา ไม่เอาเกมเนี่ยไม่เอา
เอาเนียนอะ
ไม่เอาฮันเตอร์
ไฟมันเชื่อมเครื่องวะขอแตะหน่อยแล้วกัน
สวัสดีพี่
เด
นี่ใคร ใครนักเต้นคนนี้น่ะ
ไม่ใช่พี่อยู่ ใครอะเจ้าจีเจอใครอะ พี่อยู่กระโจม
เจอนักเต้น
พี่อยู่
มีนัก
อืม
กับหลิง
เต้นสองคน
อยู่กับพี่เป็น
พี่อยู่กับหลิง
พี่อยู่กระโจม
แล้วก็คนขายของเร็ว
พี่ไว้แน่เลย
อย่า
<laughs>
เดี๋ยวพี่มา อื้อหือวิ่งเร็วมาก
พี่วางกล่องเพลงกี่อันอ่ะสามอันใช่ไหม
สามใช่ ทำไมอะ
จะได้เร็ว
ตรงเนี้ยแหละ
พี่มองหาปุ่มกดเก็บไม่เจอด้วยประเด็นตรงเนี้ย
บอกเลย ลงจากลงเมื่อไหร่นะ
มุมที่พี่วางเนี่ย
ขึ้นเลย
ซื้อปืนก่อน
บอกเลยนะคะ ถ้าฉันลงจากโรงเมื่อไหร่ฉันก็จะขึ้นรถทันที
ๆเครื่องที่สอง ที่ไม่เก็บหรอ <laughs>
พี่กำลังจะเก็บนี่ไง ปะเจ้าจีเราไปปั่นเครื่องอื่นกันดีกว่า
วีตาน่า
ใครตุยวะน่ะ
ตาน่า
บอกทีว่า โอ้โห ตัวปั่นสองตัวเลย อะไรกันเนี่ย ไม่ ตัวปั่นสองตัวไม่สนเว้ย
พี่ถ้าคือนักเต้น
ตัวปั่นของเราก็คือพี่นั่นแหละ
นักเต้นมันวางกล่องเพลงหกอันมัน พี่มันใกล้มาก
เจ้าจี เจ้าจี
สองคนอันสองคน
คิดว่าเนียนเหรอ วิชานินจานารุโตะปิดตาปะ เจ้าจี ขึ้นรถ
<laughs>
ทำเครื่องแตกอีกขอโทษเขาก่อนแกอยากขึ้นแกอยากขึ้นรถเห็นไหมพี่วางลงไว้
ตรงนี้คือว่า
เจ้าจีออก
ซื้อน้ำยาไปพี่มันมาฉันเอาต่าง
เอ๊ะ
ไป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 
ออกมา
เออเดี๋ยวดิ
ไปเตรียมรถเตรียมรถเตรียมรถ
เสียดายกล่องอ่ะ ขอยืนเก็บแป๊บนึงดิ
เตรียมรถเร็วพี่ขึ้นรอแล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย พี่ไปด้วย
อย่าเพิ่งไป
เร็วเร็ว
เพิ่งไป
พี่ไปด้วย ไปดิ กด กดกด
นั่นแล้วกูโดน
กด กด กด
แล้วคือพี่โดนไงทำไมเห็นไหม
เดี๋ยวฮิวให้ เดี๋ยวฮิวให้ เสียดายกล่องเพลงอะพี่
โดนทำลายไปกล่องหนึ่งนี้อ่ะโอ้เจ็บ
อุ้ยพี่ยังเหลือครบอยู่นะ จอจีจอ
แก่
เพื่อนตาย
จีกด
ฉัน
ไปสอง
กดเปิดที่เออถูกต้องใครก็ไม่รู้แต่ว่าถูกต้อง
น่ะ ดูกูสิ
พี่วินอยู่ไหน เดี๋ยวขึ้นไปยิวให้
โอ้ เพื่อนตายไปสองคนเนี่ย
เขาลงคนเดียวกันหมดอ่ะ
นี่ไงก็เลยออกมาทางนี้อ่ะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
เอ๊ะ
อืม
อะไรวะ
จะย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งยังไงล่ะ
ตัวซวยเฉย อะไรวะเนี่ยมันไล่ตีแต่นักเต้นอ่ะ พี่วินอยู่ไหนวะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
วินอยู่ไหนจะไปอุ้ม
ฮิวสิหล่อน
เดินนั่งเก้าอี้แล้วจ้า ฉันเกลียดแมงมุม
พี่ไปเร่งนาฬิกาเฟด
มีฉันอยู่
ชดใช้
ได้ไหม โจจีฮิวให้พี่หน่อยสิ
ตลก
อยู่ไหน
ตลกแล้ว
ชดใช้ช่วย
พี่อยู่ข้างหน้า
พี่
ตัวฉันเอง
เกเนี่ย นี่นี่มาฮิวตรงนี้มาฮิวตรงนี้
นิ่ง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 
โอ้ย อย่างเลยอ่ะ
พี่ต้องวางกล่องเพลง
นี่นี่นี่ฮิวตรงนี้
ช่วยด้วย
หมันไส้ หมันไส้ให้สุดไปได้ละ
เออ
<laughs> ไม่ช่วย
พี่วินมีโลงอยู่ใช่ไหม
ไม่ช่วย
ใช่ อุ้ยมีคนใจดี เออ
มันมาแล้ว
กูไปก็ได้
ออกมา
โลงไหนนะ
บายเพื่อน
ไปแล้วว่าพี่วินไม่ไปแล้ว หลินหลินขึ้นขึ้นรถไปถึงสถานีที่สี่แล้วใช่ไหม เฮ้ยเราเราเราต้องขึ้นรถเราต้องขึ้นรถหลินขึ้นรถไป อ่ะรอพี่ด้วย
โอ้ยขอกินน้ำยาหน่อย
ใช่ขึ้นขึ้นสิโว้ย กดสิโว้ย
ไปวะ
เฮ้ยมีคนทิ้งเข็มไว้
ย้าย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 ที่ย้ายที่
พี่วินอยู่สถานีหนึ่งใช่ไหม
หวังว่าจะไม่มีคนมาดักตีนะ
ใช่ค่ะ ที่ตั้งโรงไว้
กำลังไปฮะ
โอ้ยว่องไวอย่างจรวด
เอาว่ะ
นี่เรามานั่งรถเล่นกันใช่ไหมเนี่ยตาเนี้ย
ไม่รู้อะไรทางนั้นหรือเพิ่งได้นั่งแหละ
เอาว่า
พี่วินอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง อันนี้พี่วินจะฮิว
เอ๊ะฉัน ฉันยืนคิวเข็มฉีดยาอยู่แล้วมันก็ดึงฉันขึ้นไป
โอเคฮิวเสร็จแล้ว
เดี๋ยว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 เธอเดี๋ยวเธอ
เอามา
เอ๊ะมีเครื่องตรงไหนที่พี่สามารถปั่นได้อีกไหมนะ
ฉันมีปืน
ตรงแถวแถวกาโจมาเห็นปั่นไปเยอะมากจนโดนไล่ที่นั่นแหละ
อุ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
อุ้ยทำไมฮิวไม่ได้
อ่ะ ขยับหน่อยเลย
เอาว่าโดนแค่ลุมล้อม
อุ้ยพี่ มีเคสตี้เราแค่รอดนะเนี่ย
เอ๊ะ อย่างน้อยขอเก็บไปสักกล่องหนึ่ง <laughs> เก็บกล่องคืน
<laughs>
ปืนของฉันที่ทำร่วงไว้อ่ะปืนหาย
จ้าเจ้
นะ
ไอเด็กว่าว ไม่ทันหรอกบอกเลย
เฮ้ยพี่ต้องไปช่วยเพื่อน คนคนนั้นคนคนนั้นเขาช่วยพี่ไว้ เขายิงให้พี่พี่ไปช่วยเขา
โอ้อีกาขึ้นหัวครับ
ปูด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 
โอ้ยทันอยู่ข้างหลังอีกตัวนึง
โดนมาสองสามรอบแล้วกูยังไม่เข็ดอีกเหรอเนี่ย
หนึ่งจะไปซ้ำก็จะ
โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้ ย
เก้าสิบเจ็ดเปอ้ร์
โอ ย โอ้
หลงแล้วเว้ย
หลินเจอท่อแล้วพี่ท่ออยู่ทางเชื่อม
มันนานมาก เราทำสำเร็จเพื่อนเราช่วยเธอได้
ตุยจะตุย
เขารอพี่อยู่ข้างล่างอ่ะ เขาทำลายกล่องเพลงพี่หมดแล้วอ่ะ ไม่ได้แดกบอกเลย รถที่เราคู่ควรน้องๆ เอาเคยมันนั่งรถไปแล้ววะ
พี่แมงมุมมัน
แม่งเอ๋ย
มา
แมงมุมมันอยู่
วิบัติจัด
ตรงทางเชื่อมนะ
ด้านหลัง
ท่ออยู่ตรงทางเชื่อมนะ
อือฮึ
แมงมุมมันนั่งรถมาด้วย
โอ้ยช่วยด้วย พี่ไปทางเชื่อมได้หรือยัง มีคนเปิด
คนชั้นสาม
หลินกำลังก่อน
ทางเชื่อมให้พี่ไหมเขาเปิดไม่ได้บ้าเอ้ย ไม่โดนหรอกบอกเลย
ไม่มันให้
หวงขอเก็บกล่องหนึ่ง โอ้ยใครมาได้มาช่วยทีเหอะได้โปรด สวนแม่งเลย
แมงมุมมันนั่งรถกลับมาแล้วพี่
โอ้ยช่างหัวแมงมุมมาช่วยกูก่อน โอ้ย ได้โปรดจอเจ๊ ทำไมมีแต่คนทิ้งกู
มันโดนใยอยู่
ฉันก็ว่าอยู่ทำไมหาจอนจีไม่เจอจอนจีมาโดนห่อนี่เอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์เองคนเนี้ย
พี่เดี๋ยวจะบอกว่าเกมมาแล้ว
ที่อยู่นิ่งๆ
ใช่สิก็คนที่มันจูเกตอยู่มันนั่งแล้วนี่
อือ
เอามันล้มเลยเหรอวะ
เหนื่อยจังเลย
คนปล่อยพี่ตาย
พี่ต้องซื้อตัวนี้มาเล่นแล้วน้องๆ
สวยปีน
พี่รู้สึกถูกใจมาก
ไปเร็วๆ
พี่แหลกพี่แหลกพี่แหลก
เลยตัวนี้
อ้าวโดนติด
พี่แหลก
เอ้า ฉันให้แกเดินไปข้างหน้าแล้วแกเดินมา
เฮ้ย
โอ้ยมีคนมาเฝ้าอะไรแมงมุมแบกอะไรวะนะ
ไปช่วยพี่พี่ไว้เลย อุ๊ย
โอ้ยรู้สึกถึงหายนะ ทำไงดีวะเนี่ยกู
รับให้ทุกอย่างแล้วจังหวะนี้
พี่พี่ใช้ท้ายไปแล้ว
ฉัน เหมือน
โอ้ย มีที่ให้
เออสุด สุดแล้ว โอ้ยโดนห่อด้วย
ไปเก็บแป๊บนึง
ใครก็ได้ช่วยด้วย
กินอยู่กับแมงมุม
อ่ะ พี่วินพี่
กิ้งกิ้งเข้ามากิ้งเข้ามากิ้งเข้ามา
พี่มันจะครึ่งเฟสแล้วพี่
พี่วิ่งอยู่
พี
กิ้งมากิ้งมา
่ ฉันตุยกลางสะพาน
กิ้ง
เออ
เอือแม่งตายคาหน้าเลย
แห้งไง เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ความป่วนของนักเต้นของพี่นะ น้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya.